สวัสดีนะครับ สวัสดี เฟซบุ๊กนะฮะสวัสดีกับ Facebook นะครับ Facebook ไชย มาเจริญนะครับ Facebook แล้วก็ช่อง YouTube นะครับของไชย มาเจริญนะครับสำหรับพลังงานนะครับโซล่าเซลล์ นะครับวันนี้นะฮะข้ามรุ่นนะครับวันนี้ข้ามรุ่นนะวันนี้ข้ามรุ่นวันนี้ขอขยับขยายนะครับ ส่งต่อ charger นะครับไปให้กับเพื่อนๆนะฮะจวนจะหมดแล้วนะครับเราขยับมาเป็น switching นะฮะ switching 1แผงนะครับกับแผ่น amorphous นะครับ140 วัตต์นะฮะ70ถึง90 โวลต์นะครับโดยประมาณนะครับ70ถึง90 โวลต์โดยประมาณแล้วก็เรามาใช้กันกับพลังงานสดๆจากแผงโดยที่ไม่ต้อง backup ด้วยแบตเตอรี่นะครับเรามาใช้กันแบบสดๆนะครับจากแผงโดยที่ไม่ต้อง backup จากแบตเตอรี่ถามว่าเราใช้ยังไง นะครับเราใช้ยังไงเราเอาแผงนะครับเดินสายมานะครับมารออยู่ที่คัตเอาต์ตัวนี้นะครับมารออยู่ที่คัตเอาต์ตัวนี้คัตเอาต์ตัวนี้นะครับจะมีไฟจากแผงนะครับ amorphous 1แผ่นนะฮะเดี๋ยวเรามาวัดแรงดันดูกันว่าไอ้1แผ่นที่ว่ามาจากแผ่น amorphous เนี่ยแรงดันมาอยู่ที่เท่าไหร่นะเพื่อนๆดูมิเตอร์ตามไปตรงนี้นะเดี๋ยวผมจะถือ สาย probe นะฮะสาย probe วัดให้เพื่อนๆดูนะครับว่า ไอ้หนึ่งแผ่นเนี่ยนะครับแรงดันจากแผ่น amorphous นะครับขนาด140 วัตต์นะครับมากันอยู่ที่เท่าไหร่นะแรงดันมาอยู่ที่เท่าไหร่นะตั้งย่านวัด DC นะครับตั้งย่านวัด DC เป็น DC โวลต์นะฮะก็ขออนุญาตวัดตรงปลั๊กนี้นะครับปลั๊กนี้จะเป็นปลั๊กของไฟ AC ไฟ AC ขาเข้า ก็คือเราไม่ได้เอา AC เข้านะครับเราจะเอา DC เข้านะครับ DC จากแผงนะวัดไปเลยนะครับนะฮะวัดไปเลยเรามาวัดแรงดันลอยนะครับจะอยู่ที่ 81.5 โวลต์นะครับที่เวลา บ่ายโมงได้ไหมบ่ายสองคร่าวๆประมาณบ่ายสองนะครับบ่ายสองของวันนี้นะครับ วัดแรงดันนะครับได้อยู่ที่81โวลต์นะครับเป็นแรงดันที่ค่อนข้างจะสูงนะฮะในระบบ DC นะครับ ตัวนี้นะครับวัดแล้วนะครับแรงดันได้อยู่ที่81 82โวลต์นะครับนะครับเมื่อวัดแล้วนะครับเพื่อนๆก็ดูตามไปนะครับตรงนี้จะสถานะนะครับจะแสดงไฟให้เห็นว่าเป็นไฟ AC นะมีฟิวส์นะครับมีฟิลเตอร์นะครับมีขดลวดแล้วก็มีไดโอดนะครับฝั่งนี้จะเป็นไฟ AC นะครับขาเข้าสายก็เพื่อนๆจะมองตามนะครับเดินทางออกมาจากหลังนะฮะเดินทางออกมาจากหลัง คัทเอาท์นะครับหลังคัทเอาท์วิ่งผ่านเข้ามาเข้าที่นะฮะ คู่นี้นะครับเข้าที่คู่นี้ก็ไม่ต้องเลือกขั้วนะฮะบวกลบได้หมดนะครับตัวเครื่อง standby จริงไหมเอามาดูไฟ standby ด้านล่างนะครับ ตัวเครื่อง standby จริงไหมนะฮะ ดูเครื่องนะครับนี่ครับไฟแดงติดนะครับสถานะ standby นะครับกระแสจ่ายออกนะครับหรือแรงดันจ่ายออกนะครับจะอยู่ที่ช่องด้านล่างนะครับมีสัญลักษณ์บวกลบอยู่นะ ไปวัดกันครับว่าได้แรงดันเท่าไหร่
ทำมาให้อย่างดี
นะไปวัดกันครับได้แรงดันเท่าไหร่อ่ะหนึ่งรูนะเดี๋ยวผมขอจิ้มอีกรูก่อน เอา2รูนะจิ้มแล้ว2รูมาดูแรงดันหน้ามิเตอร์ครับ 12.23 นะแรงดันขาออกนะครับ 12.23 นะครับจิ้มขาไว้นี่นะฮะเพื่อนๆดูนะ12.23 แล้วเราเอาแรงดันตัวนั้นนะครับมาใช้งานกับเปิดหลอดไฟแสงสว่างนะเพื่อนๆดูตามนะครับผมเปิดหลอดไฟแสงสว่างอยู่1 2 3 4นะเอาเฉพาะแรงดันเปิดแสงสว่างก่อนนะ1 2 3 4พัดลมนะครับพัดลมระบายความร้อนตัวนี้จะติดตามอุณหภูมินะครับเมื่ออุณหภูมิตัวซิงค์ระบายความร้อนที่ผมเอา ตัวนี้แล้วกันเขาเรียกเซ็นเซอร์นะครับจับอุณหภูมินะครับ40 องศานะครับจะสั่งจ่ายให้พัดลมตัวนี้ทำงานนะถ้าองศาไม่ถึงนะครับพัดลมตัวนี้จะไม่ทำงานนะผมจะจับไว้ที่ฝั่งขาเอานะครับเป็นกระแสฝั่งแรงดันต่ำนะครับส่วนขาอินก็คือกระแสฝั่งแรงดันสูงจะอยู่ที่ซิงค์ตัวบนนะครับผมไม่จับเพราะว่าซิงค์ตัวบนเนี่ยมันเป็นแรงดันสูงก็คือรับแรงดันที่220 โวลต์นะครับ AC เขาแรงดันมาแค่ 80-90 โวลต์เนี่ยมันแรงดันไม่ถึงซึ่งมันจะเกิดความร้อนน้อยกว่าฝั่ง DC ที่เป็นฝั่งขาเอาผมก็เลยเอาซิงค์นะครับตัวเซ็นเซอร์นะครับ temp นะครับมาจับที่ตัวนี้นะครับแล้วก็ค่อมสาย พัดลมตัวนี้ไว้ก็ให้สั่งจ่ายเมื่ออุณหภูมิเกิน 40 องศาเท่านั้นเมื่ออุณหภูมิต่ำกว่า 40 องศาพัดลมตัวนี้ก็จะไม่ทำงานนะครับไม่กินกระแสไม่กินแรงดันนะครับเรามาดูกันครับว่า นะฮะหลอดไฟหรือนะครับหรือกระแส <coughs> ที่สั่งจ่ายหรือที่ใช้งานกันอยู่นะฮะ เปลี่ยนเป็นย่าน clamp meter นะครับเปลี่ยนเป็นย่าน clamp meter นะครับเรามาดูฝั่งกระแสนะครับที่ออกมานะครับจากใต้ switching นะครับนี่นะฮะสายคู่นี้นะครับที่มีปลอกสีฟ้าเนี่ยนะฮะวัดฝั่งขาบวกก็คือเส้นนี้นะครับเอาไปหาหลอดไฟที่เปิดอยู่นะครับเรามา zero meter กันก่อนนะฮะ zero meter เสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับก็คล้องดูนะฮะคล้องดูว่าเราใช้กระแสอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับประมาณ1แอมป์ถึง2แอมป์นะครับ1แอมป์ปลายๆประมาณนั้นนะครับใช้กระแสอยู่เปิดหลอดไฟนะครับเปิดแสงสว่างได้สบายๆโดยที่เราไม่จำเป็นต้องมีแบตนะครับไม่จำเป็นต้องมีแบต ไม่จำเป็นต้องมี charger นะครับนะฮะไม่จำเป็นต้องมี charger นะครับเราได้ใช้งานพลังงานตรงนี้นะครับกันฟรีๆนะครับทุกวันที่แสงออกแต่ถ้าแสงไม่ออกเราจะได้ใช้ไหมได้ใช้ครับเพราะมีไดโอดผสมไฟอยู่ตรงนี้นะครับมีไดโอดผสมไฟอยู่ตรงนี้ก็จะทำให้ไฟแบตวิ่งเข้ามาเลี้ยงแล้วก็ห่วงวงจรไว้ว่าถ้าว่าแผงหยุดผลิตพลังงานหรือแรงดันต่ำนะครับแบตเตอรี่จะย้อนกลับเข้ามาช่วยนะครับเท่ากับว่าตรงนี้เราก็ได้ใช้พลังงานฟรีจากชุดนี้นะครับมามองหน้าจอตามไปนะครับมามองหน้าจอตามไป นะฮะหน้าจอที่มีอยู่ก็จะมองเห็นว่าไฟแบตเตอรี่นะครับไฟแบตเตอรี่นะครับก็คือชุดต่างหากก็คือชุด charger นะครับต่างหากมีไฟแรงดันอยู่ในแบตเตอรี่นะครับ 12.2 12.3 นะฮะอ่ะตาม charger ไปเลยนะไม่ต้องโกงว่าจะพูดส่งเดชนะฮะไม่ต้องโกงว่าจะพูดส่งเดชนะครับ 12.3 12.2 นะครับส่วนแรงดันจากแผงที่ผลิตได้สดๆก็คือ amorphous นะครับ 12.1 นะเอาไปใช้งานนะครับเอาไปใช้งานส่วนแรงดัน 31.9 ตัวนี้เป็นแรงดันแผง PV นะครับที่ผลิตมานะครับก็เป็น PV ของ amorphous นะครับ85 วัตต์นะครับ85 วัตต์ 1 แผ่นก็เอามาเข้า charger ตัวนี้นะครับชาร์จแบตเตอรี่ระบบ 12 โวลต์นะครับก็ใช้งานอยู่ส่วนตัวนี้นะครับใช้พลังงานจากแผงสดๆเปิดหลอดไฟนะครับที่เพื่อนๆเห็นอยู่นู่นนะครับ 3-4 หลอดนู่นเปิดอีกก็ได้นะฮะเปิดอีกก็ได้นี่นะครับเปิดอีกก็ได้นะฮะเปิดอีกก็ได้เปิดอีกก็ได้นะครับเปิดอีกนะแอมก็จะเดินเพิ่มขึ้นไปนะเราจะเปิดหรือไม่เปิดก็แล้วแต่เรานะครับถ้าไม่เปิดพลังงานก็จะ save แล้วก็ไหลเข้าไปสู่แบตเตอรี่นะครับในชั่วโมงที่ผลิตได้นะครับเขาเรียกว่าไฮบริดเรามาดักเอาไฟใช้งานกันก่อนนะครับถ้าเพื่อนๆมีแผงเยอะนะครับสามารถอนุกรม 3-4 แผงนะครับเอาไฟไปใช้งานสดในระบบ DC ได้เหมือนกันนะครับแบบนี้แต่ไดโอดผสมไฟตรงนี้นะครับแนะนำให้เพื่อนๆนะครับมีซิงค์ระบายความร้อนช่วยนะฮะของผมเป็นกระแสต่ำนะครับซึ่งอุณหภูมิมันไม่สูงนะมันก็ไม่จำเป็นต้องมี ซิงค์ช่วยนะครับเราจะเอาไฟใส่1ส่วน2ส่วน3ส่วนตรงนี้ผสมแล้วเอาออกส่วนนู้นก็ใช้งานได้เหมือนกันนะครับเป็นการใช้งานแผง amorphous สดๆแบบง่ายๆนะครับที่ได้ใช้จริงๆนะครับไม่ว่าจะเปิดพัดลมหรืออะไรเราก็สามารถทำได้นะครับสดๆตรงนี้นะครับกับพัดลม DC นะกับพัดลม DC เดี๋ยวผมก็จะต่อเอาปลั๊กคู่นี้นะครับไปใส่ไว้อีก2ตัวสำหรับเปิดพัดลมนะฮะเดี๋ยวจะเปิดอีกสัก2ตัวเอาไว้สำหรับเปิดพัดลมนะ ก็ให้เห็นกันไปว่าเราสามารถใช้งานได้นะครับจริงๆจังๆตรงนี้กับแผ่น amorphous แค่1แผ่นนะครับในยามมีแสงแดดนะครับในยามมีแสงแดดนะต้องบอกว่าในยามมีแสงแดดเราอย่ามามองย้อนว่าถ้าไม่มีแสงแดดเราจะใช้อะไรนั่นหมายถึงต้องพึ่งพาในระบบ off grid ต่อไปนะครับตัวนะครับ charger นะครับ on นะครับเดี๋ยวจะหาว่าโม้นะครับขออนุญาตปิดเบรกเกอร์ตรงนี้นะฮะนี่นะฮะขออนุญาตปิดเบรกเกอร์ตรงนี้นะครับให้เพื่อนๆดูนะครับปิดนะครับปิดเสร็จ นะฮะพอปิดปุ๊บหลอดไฟทั้งหมดนะครับจะดับเห็นไหมดับไปหมดแล้วนะครับ นะฮะดับไปหมดแล้วนะฮะ ครับดับไปหมดแล้วนะครับดับไปหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะ on นะครับนี่นะครับเบรกเกอร์นะฮะเดี๋ยวผมจะ on นะครับพอ on ปุ๊บนะฮะหลอดไฟก็จะติดเลยนะฮะon นี่นะครับง่ายๆนะครับการเข้าใจของระบบ DC ก็คือขั้วไม่ผิดบวกลบนะครับได้ใช้งานนะครับขั้วบวกลบไม่ผิดได้ใช้งานนะฮะง่ายๆสั้นๆแค่นี้เลยนะฮะไม่ต้องคิดเยอะนะครับคลิปเล็กๆตรงนี้นะครับกับแผ่น amorphous 1แผ่นนะครับราคา 190 บาท switching นะครับตัวนี้ 1 ตัวนะครับราคา 300-400 บาทนะครับเบเกอร์ 1 ตัวนะครับราคา 200 บาทนะฮะคร่าวๆนะครับสวิตช์ไอตัวไดโอดผสมไฟตัวนี้เพื่อนๆไม่จำเป็นต้องมีหรอกครับเพราะว่าอาจจะไม่มีระบบ off grid อยู่นะอาจจะไม่มีระบบ off grid อยู่ก็แค่เอา switching ตัวละ100 กว่าบาทนะครับมาต่อเข้าแล้วก็ใช้งานได้เลยนะอาจจะมีพัดลมเก่าๆแก่ๆสักตัวหนึ่งเอามาผสมไฟเอามาลดแรงดันลงระบายความร้อนอะไรก็ว่าไปนะราคาถูกๆเพื่อนๆสามารถประกอบใช้เองได้นะครับสนใจนะครับปรึกษานะครับ Facebook ไชย มาเจริญนะ YouTube ช่องไชย มาเจริญนะครับยินดีให้คำปรึกษา สำหรับนะครับสำหรับแผง amorphous นะครับขนาด140 วัตต์นี่เป็นแผงที่น่าเล่นมากนะครับราคา690 บาทนะสนใจหาได้หาไม่ได้ปรึกษาผมนะฮะที่ตลาดสดเอกชัยบางบอนนะครับผมมีจำหน่ายนะครับราคาแผ่นละ690 บาทนะครับเพื่อนๆรับเองได้เลยนะเพื่อนๆมารับเองได้เลยนะครับติดต่อผมนะฮะสั่งซื้อนะครับหรือจะให้จัดส่งถึงหน้าบ้านเพื่อนๆออกค่าจัดส่งเองนะครับเบอร์โทรนะฮะสำหรับสั่งแผง amorphous สดๆสวยๆนะครับ082นะฮะ338 9699เบอร์นี้เบอร์เดียวนะ เบอร์นี้เบอร์เดียวจะส่งให้ถึงหน้าบ้านรอชำระเงินหน้าบ้านทั้งแผงและค่าขนส่งนะครับ สนใจการใช้งานการลูกเล่น amorphous ต่างๆนะฮะดูที่ช่อง YouTube นี้ได้นะครับ ทุนหนานะครับอนุกรม3แผงทุนน้อยนะครับ1แผงเล่นไปเลยนะครับอ่ะสวัสดีครับ